คืออาชีพพวกหนูอะจริงๆอยากเป็นหลายอย่างนึกออกปะเราอยากเป็นนักแสดง
ไหลๆ อืม
แต่ใครจะเอาเราไปล่ะ
อืม
ถ้าไม่มีใครเอาเราไปเราก็ทำกันเองสิ
อืม
เนี่ยหนูคิดกันแค่นี้หนูอยากเดินแบบหนูก็จัดงานกันเอง
อืม อืม ไอ้ที่ไม่เริ่มอะ เพราะมันไปคาดหวังกับตัวเองเยอะ คิดว่าทำแล้วต้องปัง ต้องใช่
ใช่
ถ้าไม่ใช่โดนคนด่าแน่เลยอายเขา
เพราะว่าหนูอ่ะคนชอบคาดหวังว่าปลายทางกับของสิ่งที่ทำอ่ะ
อืม
มันเป็นแบบไหนแต่หนูอ่ะหวังแค่ว่าระหว่างทางหนูได้ทำอะไรแล้ว
เออ ได้ทำ
แล้วแล้วปลายทางของหนูอ่ะเป็นเหมือนอย่างที่หนูหวังไหมอย่างเช่น เอ็ม วี หนูจะใส่ชุดนี้
<chuckles>
ภาพมันต้องออกมาเป็นแบบนี้อยากให้มูดมันเป็นแบบนี้อยากได้ดนตรีแบบนี้พอมันออกมาเสร็จมันก็คือเสร็จ
อา มันจบตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว
ใช่เพราะตอนนั้นน่ะปะหนูไม่ได้บอกว่าเออเดี๋ยวดังเลยจะกูจะเป็นนักร้องกูจะไปทัวร์นะอันนี้ไม่มีอยู่ในหัวเลย
อืม
ก็คือมีเพลงก็คือจบ
คือ อ่า อย่างงี้ ถ้าใครที่ฟังตรงนี้อยู่นะ เวลาแล้วใครก็ตามที่เยอะกับตัวเองว่าแบบจะทำแล้วจะได้ไหม จะนี่ไหม เอาแค่ชอบในสิ่งที่ทำก่อน แล้วได้เขา enjoy กับสิ่งที่เขาทำ
หนูว่าคนเนี่ยคาดหวังว่าการประสบความสำเร็จ
อืม
เขาเรียกว่าการประสบความสำเร็จแบบที่หลายๆคน
วางไว้ให้
วางไว้ให้อ่ะแต่ไม่ใช่ความสำเร็จที่ตัวเองตั้งเองอ่ะวางไว้ให้ของทุกคนคือประสบความสำเร็จคือโด่งดังปังแน่อะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ความสำเร็จของตัวเองอ่ะตัวเองไม่ได้ตั้งไว้เองว่าความสำเร็จคือแค่ทำให้มันเสร็จอ่ะ
ก็คือได้ทำสิ่งที่อยากทำอะ
เออ